สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ คว้ารางวัลสุดยอดอาคารประหยัดพลังงาน MEA Energy Award Premium ระดับ Platinum จากการไฟฟ้านครหลวง รับรองเป็นต้นแบบอาคารสร้างสภาพแวดล้อมเพื่อสุขภาวะ พร้อมเปิดพื้นที่สีเขียวส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้การสร้างสุขภาวะอย่างสร้างสรรค์ค่ะ นางสุรางครัตน์สร้อยสน ผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้กล่าวว่า อาคารศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ สสส ได้รับรางวัล MEA Energy Award Premium ระดับ Platinum เป็นหนึ่งใน 7 อาคารที่ผ่านการรับรองระดับสูงสุด ด้านการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นต้นแบบอาคารประหยัดพลังงานที่ดีในระดับประเทศ รับรองจากการไฟฟ้านครหลวงโดยสสส.ได้ออกแบบและบริหารจัดการอาคารศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอย 26,000 ตารางเมตร แบ่งเป็นพื้นที่สำหรับใช้ประโยชน์สาธารณะ 83.79% และเป็นพื้นที่ทำงานในส่วนสำนักงาน 16.21% เน้นความใส่ใจต่อสุขภาวะของพนักงานและผู้ใช้อาคารซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสสส.ที่ว่าทุกคนบนแผ่นดินไทยมีวิถีชีวิตสังคมและสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนต่อการมีสุขภาวะที่ดี ซึ่งอาคารที่ได้รับตราสัญลักษณ์ในระดับพรีเมียมต้องผ่านหลักเกณฑ์การพิจารณา 3 ด้านดังนี้ 1. ด้านการมีส่วนร่วมและความใส่ใจของผู้บริหาร 2. ด้านความยั่งยืนของการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมและ 3. ด้านการปรับปรุงการใช้พลังงาน รวมถึงดำเนินการตามมาตรการอนุรักษ์พลังงานที่สามารถทำได้จริง และเกิดผลประหยัดพลังงานชัดเจน สสส.มีเป้าหมายในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยโลกให้ยั่งยืน โดยจัดตั้งคณะทำงานด้านการจัดการพลังงาน คณะทำงานตรวจสอบ ติดตามและประเมินการจัดการพลังงาน คณะทำงานคาร์บอนฟุตปรินท์องค์กร เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนในการบริหารจัดการ และลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกมาจากกิจกรรมต่างๆ โดยคำนึงถึงการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ การอนุรักษ์พลังงาน การจัดการของเสีย ตลอดจนเน้นการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ ควบคู่กับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ และควบคุมอาคารอัตโนมัติ จนเกิดเป็นระบบและอุปกรณ์ช่วยประหยัดพลังงาน อาทิระบบบำบัดน้ำที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ ท่อนำแสง ระบบโซลาร์เซลล์ที่ผลิตพลังงานกว่า 5,000 ยูนิตต่อเดือน ทำให้ประหยัดค่าไฟกว่า 30,000 บาทต่อเดือน รวมถึงกิจกรรมอนุรักษ์พลังงาน และส่งเสริมสุขภาวะของผู้ใช้อาคาร อาทิ ระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติตอนพักเที่ยง บันไดดนตรี ให้ความเพลิดเพลินขณะเดินขึ้นลงแทนการใช้ลิฟต์ ทั้งนี้ สสส.เปิดพื้นที่อาคารศูนย์เรียนรู้สุขภาวะส่งต่อองค์ความรู้เพื่อให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยสามารถนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้เพื่อสร้างชีวิตที่มีสุขทั้งกายจิตปัญญาและสังคมผ่านเส้นทางการเรียนรู้วิถีสีเขียว Green Building Green Living สถาปัตยกรรมและวิถีสีเขียว 14 จุด ตอกย้ำการรับรองมาตรฐานอาคารที่สร้างสภาพแวดล้อมเพื่อสุขภาวะที่ดีของผู้ใช้งานอาคารเป็นพื้นที่สาธารณะต้นแบบที่สนับสนุนและส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้การสร้างสุขภาวะอย่างสร้างสรรค์ติดต่อเข้าชมฟรีทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8:30 น.ถึง 17 น.หมายเลขโทรศัพท์ 02-343-1500 ค่ะ